สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมตลาด M.J.Market แม่จันนะครับ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายนะครับ ตลาดเล็กๆนะครับ แต่ แฝงด้วยคุณภาพสูงนะครับ อันนี้เป็นไก่ทอดนะครับ เดินอยู่ในอำเภอแม่จันนะครับ อยู่ในตัวเมืองนะครับ ร้านดังๆมีเยอะนะครับในที่นี้นะครับ เป็นตลาดเล็กๆนะครับ แต่มี ร้านอาหารเยอะมากนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นพวก อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวข้าวต้มนะครับ แล้วจะมีดนตรีด้วยนะครับ มีดนตรีเล่นด้วย โฟกซองนะครับ ตรงนี้โอ้นั่งชิลๆจิบเบียร์เย็นๆ แล้วก็อาหารพร้อมเลยครับ มาทานอาหารตอนเย็นเลือกได้เลยครับ ว่าจะเอาร้านไหน นั่งชิลๆราคาประหยัดนะครับ ร้านค้าเยอะนะครับ มีครบ นี่ก็จะเป็นหมาล่านะครับ หมาล่า แบบจีนแท้ๆเลยครับ กำลังฮิตนะครับ ตลาดก็เนื้อที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ประมาณ1งาน2งานนะครับ มี ทะเลถัง ทะเลถังนี่ไม่ได้กินนานแล้วนะครับ ลาบอีสาน นี่ฮะ ทะเลถัง ซื้ออาหารเสร็จก็มานั่งตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นปลาเผา หางหมู หมูกรอบ หางหมูกรอบนะครับ โอ้โห เป็นกับแกล้มชั้นดีเลยนะครับ ปลาตัวใหญ่มาก ปลานิลนะ ทานสดๆ แบบนี้อร่อยนะครับ ปลานิล เผาสดๆ มีทาโกยากินะครับ อาหารญี่ปุ่นนะฮะ ถัดมาจะเป็น ซูชินะครับ มีเป็นโซนอาหารญี่ปุ่นเลยนะครับ ช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับมาสังสรรค์กัน ได้เลยเลี้ยง วันเกิดเลี้ยง ฟังเพลงตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านบน ด้านบนก็นั่งได้นะครับ ได้วิวบรรยากาศไปอีกแบบ ปิ้งย่างหมาล่านะครับกำลังฮิตนะฮะหมาล่า มีมัสคอต สัญลักษณ์เชียงรายแมง สี่หูห้าตาน่ารักน่ารักอยู่ตรงนั้นนะ สเต็กโคขุนนะครับ นี่บาเบียนะครับ ร้านนี้น่าสนใจยิ่งนักนะครับ จิ้มจุ่มแจ่วชาบู แซ่บนัวนะครับ โอ้โห ร้านอาหารเยอะมากนะครับที่ M.J.Market Amphoe Mae Chan เนี่ยตรงนี้ครับเปิดทุกวันนะ นี่นักดนตรีนะครับ โซนนักดนตรีกำลังตั้งเครื่องจะเล่นดนตรีนะครับ มีกันฝนด้วยนะ M.J.Market ครับตลาดอำเภอแม่จันครับ ตกแต่งสถานที่ได้สวยงามมากนะครับ นี่ ดื่มคนเดียวก็ได้นะครับ มันของกินเยอะครับนั่งชิลได้เลยครับ ของทอด เหมาะกับ น้ำเก๊กฮวยมากครับ ดูครับ ที่นั่ง เยอะเลยนะ ปลาหมึกโหตรงนี้เยี่ยมเลยนะ ตลาดแบบเล็กๆนะครับแต่ แฝงด้วยคุณภาพสูงเลยนะครับ นี่มัสคอตตัวนี้มาถ่ายรูปได้ น่ารักดีครับ แมงสี่หูห้าตานะ น่ารักมากครับ ตรง ข้างๆตลาดตรงนี้ก็มีของขายเยอะนะครับ ตลาด โต้รุ่งครับ บางคนก็เรียกตลาดโต้รุ่งนะฮะ นี่เป็ดพะโล้ ก็มีนะครับ ขนมจีบ หมูปิ้ง ขนมจีบร้านนี้อร่อยนะครับ เคยลองทานแล้วอร่อยมากครับ หมึกย่างนะฮะ ลูกชิ้นผลไม้ครับ ตรงนั้นก็เป็นถนนใหญ่นะครับ ทางไปแม่สาย แล้วก็ไปเชียงรายถนนเส้น ข้างหน้านะ ตรงนี้ก็จะเป็น พวกร้านอาหารตามสั่ง ร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือ บะหมี่เย็นตาโฟ ราดหน้าอะไรพวกนี้นะ ด้านหลังก็เป็นที่นั่ง นี่ครับตลาด MJ Market อยู่ตรงนี้นะครับ ตกแต่งสถานที่ได้สวยงามนะครับ เย็นๆไม่ได้ทำอาหาร ก็แวะมาซื้อ ตรงนี้กินได้เลยครับ นั่งมีที่นั่งทานฟังเพลง จิบเบียร์เย็นๆเสร็จก็กลับบ้านไปนอนฮะ สบายจริงๆครับ กับใคร มาผ่านมาทางนี้ก็แวะเวียน มาได้ พักผ่อนหย่อนใจกันได้นะครับ MJ Market Amphoe Mae Chan จังหวัดเชียงรายครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ